กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นวันนี้ สี่ แปด ตัวเจาะ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด หก สาม หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด สอง แปด สาม ชุดสามตัว หก แปด สอง ห้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด และหก แปด สาม เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ